สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับครั้งก่อนมีคนกดไลค์โคตรสอนเล่นแล้วนะครับผมก็เลยจะทำต่อนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สอนตัวใหม่ที่ผมซื้อตั้งแต่เมื่อวานก็วันนี้นะครับ ก็จะเป็นไอคอน นะ ต่อมาก็เป็นโกเลมนะ ตัวสอนตัวนี้ใครๆก็รู้นะแล้วผมก็มาสร้างโกเลมบนลานเทพแล้ว นี่ มันอยู่ไหนวะ <coughs> นี่แล้วก็คิงคอนเทพนะ แล้วผมจะมารีวิวคิงคอนเทพดีกว่า กับโกเลมเทพนะ นี่ นี่ มันอึดมาก มันสู้กับใครดี นี่กัน มาเกาะนี่ผมก็รีวิวไว้แล้วตรงเนี้ย โอ้ยอด แต่ยังไงก็ซิล่าแหละก็แค่โหดอยู่ดีอะไอ้สัส นะ อ๋อมีตัวคนไม่กี่ตัวที่ผมจะเอามานี้คือไอ้กีฬาส ไอ้ปลาไม่เป็นชิเซ นี่อีกละ นี่ไงปลาหมึก อาจจะไม่เหมือนปลาหมึกมากเลยไหม ก็ไอ้กิโลสอง สันหาร มันก็ไม่แตกต่างกันเลยมากเลยอะ ก็ควรจะแบบว่าปิดคลิปโฆษณาไม่โฆษณา ท่านผู้ชมครับผมก็ มันก็ชนะได้นะมันสู้เองกินนี่ซื้อ คินสไปโนหน่อย เมื่อวานเพิ่งรีวิวไป เอื้อตายยันง่ายสุด แล้วน้องมาโคจะบอกว่าเออจะเล่นแค่นี้เหรอไม่อะพี่จะเล่นตัวอื่นด้วย เดี๋ยวพี่จะมาบอกก่อนว่าเผื่อน้องๆไม่รู้ว่าตัวอะไร นะ นี่คือการ์ดอนที่บินไม่ได้ <laughs> บินไม่ได้ ไอ้เนี่ยอยู่นั่น ผมจะบอกนะอันนี้นี่เอ้ยมันรีวิวตัวนี้ดีกว่า นี่ไง ใครดูซ่อนเอพิโตนี่ก็จะรู้นะว่ามันคือตัวอะไร เราสู้กับตัวอะไรดี ไม่อยากเอาหมูอะหมูมันเถื่อน เอาบอลละกัน น้องบอล เสียผิดเสียผิด ถามว่าบอลมาทำจากอะไรแรปเตอร์ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันเป็นแค่โล่ที่เหมือนบอล นะ รีวิวตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เก่งนะเก่งพอสมควรน่ะ ไม่ได้เก่งเลยมาก เราขอบคุณที่ท่านผู้ชมหลายที่กดคุณสอนไลค์ครับถ้าอยากให้ผมทำต่อสอนไลค์เหมือนเดิม อ่ะขอสอนไลค์คอมเมนต์ด้วยอยากให้ทำอะไรต่อ ไป ตัวคาบุโตะนี่มันจะระเบิดอย่างเดียวนะมันคือดีแล้วสั้นเลยดีแล้วยอมระเบิดแล้วระเบิดใกล้เพื่อนด้วย ว่าเจ๊ แต่ก็สามพี่น้องนะ แล้วก็ผมเคยรีวิวผมยังไม่ได้รีวิวเลยแต่ผมเคยเอามาสู้แล้ว นะ ก็เก่งพอสมควรอีกแล้วมีไล่แล้ว อีกแล้วสเกิร์ตหนึ่งตัว ไหว เห็นไงว่าไหวนะ ไม่เหมือนเมื่อวานครับที่มีเสียงเข้ามานะครับ มีเสียงมันเดิมเลย แต่ไม่ใช่เสียงโทรทัศน์เสียงรถ เมื่อแต่ผมอยู่บ้านครับผมจะอายุ ยังไม่ใช่วัยรุ่นเลยไปแค่9ครับ9 ขวบครับ โฆษณา ผมก็บอกแล้วนะครับว่าตัวนี้มันเก่งมากนะเก่งโคตรเก่งสัสเลย โอเคตัวต่อไป ตัวอะไรวะ ครับ ตอนนี้ตื่นวิทยาลัยไม่ลงทุกทีเลย นะสเกิร์ตครับก็จะมีพลันหัวทีเลฟปีกไวเวิร์น แขนกอริลล่า มันคือสี่คนเกยสิทธิ์รวมกัน ลูกเป็ดที โอ้พ่นแสงไม่โดนมีปีกแต่พ่นแสงไม่โดน พอหล่นปุ๊บตายปุ๊บเลย ยันโหนะนี่ผมเรียกว่าสเกิร์ต4คนนะครับสเกิร์ต4เกยสิ ฮิปโปปุยมัดนะครับ ที่ผมอยากด่าแหละเห็นด่านว่ามันโกงดีก็เลย ลองก๊อปมาใช้นะครับ ถ้าใครจะสร้างเหมือนคุณครับมาขอผมก่อนนะผมจะบอกว่าของสร้างเนี่ยมันใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วคนจะมาสร้างก็สร้างผมจะบอกนะอะไรมั่ง แล้วเรียนแหละมัน นี่สเกิร์ตนะ อ๋อยังเหลือตัวนี้อยู่นี่มาพุ่งไฟด้วยนะ ปวดหัว มันคือฮิปโปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไอ้รถที่ไม่ริวมืด ดูหนึ่งเจ้าดิเดหนึ่งเจ้าหนึ่งเจ้า ถ้าไม่ใส่ก็เข้ามาขัดก็ขอโทษด้วยโฆษณา เรานะผู้ชมนะเมื่อกี้เราก็บอกแล้วว่าเวิร์ดแมนเร็วมากเดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวเจ้า ต่อไปก็ นิวลันนะ นี่คือเครื่องจักรกลสังหารสังกุยสี มันทำได้ทุกอย่าง เขาไม่มีอุปกรณ์ทุกอย่างไงล่ะ <laughs> อันนี้เป็นดักคนที่ว่าเทพมาก เพราะว่าผมว่าจะเอามาเล่นแล้วนะ แต่มันไม่อยู่ในโหมดก็อดซิลล่าไง นี่แหละแต่มันไม่เกี่ยว นะ ถ้าเสียเป็นอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ ไม่เสียอะไรมาขัดก็ขอโทษด้วย อุ้ยจำชื่อไม่ได้แล้วขอเรียกสเกิร์ตติดปีด อีกแล้ว บินได้แล้ว บินได้แล้วมีปัญหาทุกที สเกิร์ต vs สเกิร์ต <laughs> อ้าวโฆษณา ก็กลับมาแล้วนะครับในยีโฆษณามาขัดอีกแล้วนะ นี่ครับ ไวเวิร์นนั่นคือไวเวิร์นสี่คนกายสิทธิ์ที่เอามาเล่น นะหรือถ้าใครกดอีกรอบผมอาจจะเอาสี่คนกายสิทธิ์มาเล่นก็ได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นไอรอนแมน อ๋อ คือผมขี้เกียจทำกัปตันอเมริกาผมก็เลยซื้อเป็นทหารนะ ตืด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 นี่ไอรอนแมน มันอาจจะไม่สมเหมือนไอรอนแมนมากกว่าไอ้ทอเพราะแม่งทำอะไรไม่ได้นอกจาก พ่นแสงสีฟ้าพร้อมกับสายฟ้า นะก็มีแค่นี้แหละ ผมทำทานอไม่ได้เลย เหลือเม็ดละ เหลือเม็ดละ ทานอนห้า ฮะ เอาไปครับเอ็กกิรัสนะ เพราะว่าใครดูแก๊งอะไรนะ แก๊งนี้นะก็จะรู้นะว่ามันก็ไม่ได้โหดเลย คือถ้าใครดูเมื่อวานคือตัวของแก๊งนี้นะ ยังไงพ่นหนามได้ ดูอาซูก้าได้คือผมไม่รู้จะหาอะไรมีความหมูใช้อาซูก้าแม่เลย นะ ถ้าใครบอกว่าทำไมผมแต่งตัวแปลกเดี๋ยวนี้เนี้ยแต่งตัวแปลกมาก คือหัวยานแต่งให้เหมือนแล้วนะก็เอาหัวใส่ปโนมาใส่อะมันไม่มีของตกแต่ง <laughs> ไม่มีเกาะให้อะ ก็ยากเลย คือเอกลักษณ์เวลามันเดินมันต้องมีควันนะแต่มันไม่มีควันในเกมนี้ แล้ว ก็สำหรับเพื่อนมานะครับผมก็จะรีวิวพูดนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะก็จะมี ก่อนซึ่งตอนนั้นคือผมไม่มีเงินพอซื้อคอน 1,100เลยตั้งเมื่อเลย แล้วก็ทานอสนะที่ผมพูดไปนะทานอสอะไรครับ แล้วก็จะเป็นตอนสุดท้ายผมนี่มีสี่ตัวนี่คือตัวละครที่ผมสร้างขึ้นมานะ หมดเลย น้องเทียบวะ นะ จะคิดแค่สงสัยว่าทำไม ถึงต้องตัดนะเพราะแม่ผมมายืมโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ผมมีคำถามนะครับถ้าใครตอบโดนใจผมจะเอาชื่อคุณเนี่ยมาแต่งในตัวจะมาใส่ไว้ในตัวละครผมสร้างนะครับแล้วก็มาเล่นนะครับ คำถามมีอยู่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีตังค์อยู่1,000ท่านผู้ชมจะไปซื้ออะไรระหว่างตั๊กแตน กับสเกิร์ต ถ้าตอบถูกใจ เอาไป เลยชื่อมึงจะอยู่ในตัวละครนั้น แล้วก็ขอบคุณนะท่านผู้ชมที่กดผู้สอนไลค์ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ต่อสอนไลค์เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ต้องมีอะไรมาก คอมเมนต์ด้วย ขอบคุณครับ